สวัสดีค่ะ ไปช้อปปิ้งเพิ่งกลับมาค่ะพี่น้องคะไปร้านขายผักมาด้วยค่ะ ที่ห้างนี้คือเขาจะให้กล่องมาด้วยนะคะ พี่น้องคะคือกล่องที่ใส่ของเขานั่นแหละค่ะ เขาก็จะวางไว้ข้างๆใช่ไหมคะ ถ้าใครอยากหยิบมาใส่ของก็สามารถหยิบได้ค่ะ ฟรีค่ะ ส่วนมากยายไหมก็จะใส่ใส่กล่องใส่ลังแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันยกสะดวกดี ให้บวบซูกินีนะคะ วันนี้ได้มาโลละหนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าซังทิมค่ะ ส่วนผักชนิดนี้เรียกว่าเบรตพีนะคะ ถ้ายายไหมเรียกถูกเรียกผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องคะภาษาฝรั่งเศสเรียกยากมากค่ะ อันนี้เป็นหมู หมูที่ยายไหมได้มานะคะ โลละ สามจุดสองเก้า ซังทิม ไม่แพงค่ะ วันนี้จะทำหมูเด้งอุด้งนะคะ ซดน้ำร้อนๆ ส่วนมากฝรั่งเขาก็จะนำไปทำเป็นสเต็กนะคะ สเต็กหมูค่ะ ส่วนยายไหมนี้ก็จะเลาะเอาตรงกระดูกหมูตรงนี้ออกนะคะ นี่ค่ะ เอาไปต้มเป็นน้ำซุปอุด้งนะคะ ส่วนตรงกระดูกหมูนี่แหละค่ะ ที่ยายไหมชอบเอาไปทำเป็นน้ำต้มซุปกระดูกหมูให้ปู่กับย่านะคะ นี่จะอร่อยมาก เราจะไม่ทิ้งนะคะ ส่วนผักเบรตเตอร์พีนี้รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวยายไหมจะชิมให้ดูนะคะ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไง อุ้ย น่าไปผัดจ้ะ อืม จะมีรสชาติจ้ะ ออกเค็มๆหน่อยนึง มาชิมใบจ้ะยายไหมเอามาผัดบ่อยจ้ะ แทนคะน้า อร่อยอยู่ ผัก เออ กินใบดู ใบจะเหมือนคะน้าจ้ะ <laughs> ดูเลยนะคะ ทำไมยายไหมไม่ปลูกผัก ดินเยอะแยะมากมาย ดิน มันแข็งค่ะ นี่ ถ้าจะปลูกก็ต้องใช้กระถางเอานะคะ พี่น้องคะทำไมไม่ให้ไอ้บุญเถิงมาช่วยทำ ไอ้บุญเถิงแกทำงานแบบนี้ไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่าแก แกปวดหลังจ้ะ แกคืออาการปวดหลังของแกก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ แต่ว่าไม่อยากให้แกทำแบบงานหนักๆ แบกหามอะไรที่มันหนักๆนะคะ เพราะจะทำให้อาการปวดหลังของแกกำเริบขึ้นได้นะคะ ทำไมเสียมยังไม่เป็นอย่างนี้ <laughs> เสียมเป็นอย่างนี้ค่ะ สาเหตุที่ยายไหมไม่ปลูกผักเยอะก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนมากก็ปลูกพอได้กินได้รดน้ำเล่นนะคะ ในตอนเช้า แค่นั้นแหละจ้ะ นี่คือเครื่องหมักหมูของเรานะคะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ ไข่ไก่สองฟอง นมข้นจืดค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ นี่คือหมูที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำมาเลาะเอากระดูกออกค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เพิ่มความนุ่มนะคะ ก็คือนมข้นจืดค่ะพี่น้องคะ เวลายายไหมหมักเนื้อ หมักไก่ หมักหมูนะคะ ก็จะใส่นี่ค่ะ หมักไว้ประมาณหนึ่งคืนค่ะ ส่วนกุ้งนี้จะใช้ทำเป็นกุ้งเทมปุระนะคะ ยายไหมจะใช้กุ้งที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บั้งตัวกุ้งนะคะ เพื่อให้กุ้งเหยียดตัวตรงนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่คือเสียงเพื่อนบ้านคุยโทรศัพท์นะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ ขาว ส่วนแป้งเทมปุระนะคะ ใครจะใช้เป็นแป้งสำเร็จรูปแป้งทอดกรอบเลยก็ได้ค่ะ ผสมของยายไหมเองค่ะ แป้งทอดกรอบสองช้อนโต๊ะ แป้งสาลีสี่ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงฟูหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ กุ้งเทมปุระเราจะใส่ในชามอุด้งนะคะ เพิ่มผงปรุงรสไปอีกหน่อยนึงนะคะ ช้อนฟองออกเพื่อน้ำซุปของเราจะได้ใสๆน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็คือเมนูฝรั่งนะคะ gratin de chou-fleur ดอกกะหล่ำนะคะ เอาไปต้มหรือเอาไปนึ่งก็ได้ค่ะ น้ำราดนะคะก็มีเนย มีนมนะคะ มีชีส เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไปต้มในหม้อนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนำมาราดดอกกะหล่ำของเราค่ะ เราก็ใส่แป้งลงไปในกระทะ โดยใช้มือจุ่มนะคะ มือนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้กุ้งนะคะ จุ่มลงไปในแป้งค่ะ แล้วก็ ตะล่อมตะล่อมเอาเกล็ดแป้งที่อยู่ในกระทะนะคะ ทำตะล่อมตะล่อม ให้เศษแป้งติดกับตัวกุ้งนะคะ จะได้เป็นกุ้งเทมปุระค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กุ้งทอดเทมปุระนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ตัวไม่ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวยายไหมจะใส่ชามละสองตัวเลยนะคะ สีสันน่ารับประทาน ตู้เย็นนี้เป็นตู้เย็นเก่านะคะ นี่ค่ะ ตู้เย็นขนาดเล็กเนี่ยค่ะยายไหมเคยไปใส่ของขายที่ตลาดนะคะ แต่รู้สึกว่ามันเก่าแล้วก็เลยเปลี่ยนเครื่องใหม่นะคะ ก็เลยเอามาดัดแปลงทำเป็นที่วางของแทนนะคะ ทำที่วางของเฉยๆนะคะ ไม่ได้เสียบปลั๊กนะคะ เพราะว่าห้องเก็บของนี่อุณหภูมิค่อนข้างที่จะหนาวค่ะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ ชอบเส้นสุกหน่อยก็ประมาณ เจ็ด นาทีนะคะ อ่ะ อันนี้หล่นก่อนนะคะ ว่าเส้นสุกดีไหม อืม สุกกำลังดีเลยค่ะ
Tu te relire si achètes quelque chose peut-être.
En plus, regarde, mamie. Attends, je pas dans ma serviette là, non?
Hein?
Pantalon. Vous me la rembourserez?
เวลาย่าให้เงินแบงค์อีหลาก็จะมาหยอดใส่กระปุกอันนี้จ้ะเงินเหรียญอีหลาก็จะหยอดใส่ตู้ไปรษณีย์กระปุกออมสินนะคะตรงนี้ค่ะอันนี้คุณป้าใจดีที่เมืองไทยฝากมาให้อีหลานะคะนายไปรษณีย์สุดหล่อยืนเฝ้าตู้อยู่ค่ะเห็นไหมคะ <laughs> อันนี้จะหยอดเงินเหรียญค่ะพี่น้องค่ะ
C'est de la lessive, tout ça. Et qu'à chaque fois, ça marchait jamais.
Mmh.
Et là, j'ai réussi à en faire.
Mmh. Ah, mais c'est formidable alors.
Avec la,
Voilà.
les baguettes et la soupe avec la cuillère.
เอาสิลูก เอาเลย
Et tu prends aussi le jus, hein, mais après,
มีเยอะเลยลูก เอาเลยค่ะหยิบเลยวันนี้
D'accord,
Je vais faire voir à Élise que je suis forte.
ได้ลูกได้
Ouais, ben là, ça va être plus compliqué, je
นี่ละอันนี้แบบมีละซอสอะโปเต้
Ah oui, d'accord.
Faut que tu manges les crevettes trempées dans la sauce. Moi, je commence par manger les crevettes, hein. Je sais pas vous, mais je trouve ça pas bon manger des pâtes encore.
Mmh, c'est bien des vers de terre.
มันมีปลาดูเบงผู้ปะปี้เอาปะป้าปลาดูเบงผู้มันนี้
Mmh.
Non, elle a mal à la tête, je veux pas toi.
Comme elle avec, avec les médicaments, tout ça et tout. Éventuellement avec le fromage à la fin s'il veut. Mais...
Oui, moi, j'en voudrais le fromage.
Pourquoi t'en as deux? Pourquoi moi j'en ai qu'une?
รับประทาน อาหารด้วยกันจ้า
Parce que.
Il me régale pas parce que je me régale.
Mais tu, tu, tu veux pas des crevettes?
Hein?
Pour moi, ça?
อืม
Ah, d'accord.
Qu'est-ce que tu as mis dedans, Maï?
ปีมัง
Non, mais autrement, qu'est-ce que tu as mis?
เอ่อ œuf
Oui?
légumes
Ah, c'est légumes, c'est des légumes.
เอ่ อ la viande
Ah, ok. Merci, Pascal.
avec beaucoup beaucoup de des pâtes.
Merci. Ah oui, c'est des légumes. Oui, légumes.
Des vers de terre. <laughs>
Ah, merci
On te met de l'eau, hein?
J'ai déjà mis tout à l'heure, non?
นี่ค่ะ
Non, mais elle a presque pas d'eau, donc on va éviter la
Il y a une bouteille là-bas, je sais plus.
Merci นะลูกนะ
Bon appétit!
Bon appétit มารับประทานอาหารด้วยกันจ้า
Bonjour! Bon appétit! Comment tu dis en, en
Merci กินข้าวค่ะ กิน
Kin,
ข้าว
Kao,
ค่ะ ค่ะ
Kao, Kao.
ค่ะ
Oh, pardon, c'était pour toi, c'était pour toi.
จะบอกว่ารับ ประทานอาหาร
Je vais voler sa crevette, mais...
ย่ากับปู่ก็พูด
T'as vu comme il est, il me, il me pique, il me pique ma crevette pendant que je tourne les talons.
ยากหน่อยนึงนะจ๊ะ ก็เลยบอกว่ามา กินข้าว โอ้ย
Mais t'es pas concentré, toi aussi. Hein.
<laughs> En confiance, hein.
อืมของแม่แซ่บเวอร์
Je vais goûter celle de...
หนูจะเอาพริกไหมลูกแม่ไปเอาให้ค่ะ
เอาค่ะเอาได้ไหมคะ
ได้ค่ะลูกหนูออกไม่ได้เดี๋ยวแม่ไปเอาให้นะคะ
ค่ะ
Pourquoi les tiennes, elles sont blanches comme ça, les pâtes, celles de maman, elles sont jaunes comme ça?
Parce qu'elle a mis beaucoup de piment en fait. Du coup, ça a coloré les pâtes.
Ah, c'est mis du piment, ouais, sauce pimentée.
Maman, elle va m'apporter le piment.
Il y en a qui disent rien, mais qui...
Tu manges beaucoup.
Ça va, hein?
Mange encore des crevettes, maman, vas-y, moi je je raffole pas.
Mais papa, tu manges rien.
Non, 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 mais ma mère, je préfère qu'elle mange, moi j'en mange tout le temps des, des beignets de crevettes. Hein, c'est pas.
Merci.
Ah.
Je me régale.
Ouais.
Tu fais ta fête, toi, hein? Mmh.
Une crevette à ma mère, hein, qu'elle aime beaucoup. Elle,
Oh oui, oui, c'est bien. Ah, donne rien. Je suis contente, eh bien, tout les.
elle, elle, elle aime. Oui, oui, oui.
Oui.
C'est bon ça.
Ouais.
C'est genre le beignet de crevettes.
Elise.
Moi, je mange avec son goût.
Ils sont bons, ces vers de terre, alors.
Mhm. Ouais, je me force.
Tiens, tu préfères avoir un bol.
อืมปะปีบอกว่ากินหมดถ้วยเลยจ้ะยกถ้วยซดเลย
Je sais.
หมูก็อร่อยนะลูกหมูเด้งชิมดู
Elle en fait beaucoup au marché, les beignets de crevettes, ça marche bien. Les gens aiment, les gens aiment beaucoup.
Ouais.
J'aime beaucoup. C'est bon, hein?
อร่อยค่ะแต่ไม่เผ็ด เลย
Et John, c'est c'est pas trop grand en plus, c'est bien.
ทุกคนขอแยกกุ้งต่างหากจ้ะเพราะว่าใส่ในซุปแล้วมันไม่กรอบ แต่ว่ายังไม่ชอบจ้ะทุกคนชอบแบบกรอบๆกัน
C'est spécial.
อ่า
C'est spécial.
Merci.
เอาไปดูเป้ง
T'aimes le ketchup?
Non.
Voilà, c'est vrai. Je l'avais dit. Je l'avais dit. Moi aussi, j'en veux encore parce que.
ตักเลยลูกเดี๋ยวค่อยตักให้มามีนะ
Très bon.
Mamie, tu me dis quand tu veux du chou-fleur.
อืมอ่า c'est bien. Allez ดูเป้งลูกอ่ะ
Papa, je peux te servir le chou-fleur?
Ça m'étonnerait que tu manges, que tu manges, ça
ใส่เลยลูกป๊าป๊าชอบ
Je peux te servir le chou-fleur?
m'étonnerait. Il y a un peu, hein.
Ouais. Ah, parce que j'en ai encore.
Parce que tu sais, il y en a qui sont gros.
Attention chaud มามี
Très bien. C'est trop, hein. Voilà, comme ça, Mimi.
Ça.
Merci, ma chouette.
Rien d'autre? Et maman, là, ça y est.
เอออาเพลูกอาเพแม่จะกินนี่ก่อนขอบคุณค่ะ
De rien.
อะไรอะไร Bon appétit deuxième
Bon
Bon
fois
appétit. Bon deuxième appétit.
appétit.
Je vais avoir du pain. Merci.
Je vais finir mes verres d'abord.
Merci.
Donne mamie aussi.
Merci, Pascal. Je vais finir mes verres de terre d'abord.
Bon appétit.
Merci. พี่เอาวางเลยชับๆไม่มี
Un autre du mariage.
Ouais.
ลง
C'est
C'est
ด้วยด้วย
moi,
l'avatar, il s'appelle.
ในคอ
c'est ça que j'ai.
ลงด้วยด้วยเขาเรียกว่าลิเลียลิเลียลึด
ลองลิเลียลิเลียลืมในคอ
นั่นแหละ
Oh, on parle bien ça.
แสดง ว่ามันกลืนง่าย โทรศัพท์ปัปปี้ของมามีใช้รุ่นไหน ยายไหมมีรายได้เยอะทำไมไม่ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ให้ปัปปี้มามีนี่ค่ะ
Comme ça.
เรียกคำศัพท์ผู้ครัว
Plus pratique, plus petit, puis, et puis compliqué. John, il n'y arrive pas.
C'est pas que c'est compliqué, c'est que vous n'avez pas l'habitude. Parce que c'est pas,
Voilà,
Voilà.
pas votre, pas votre génération.
c'est pas que c'est compliqué, c'est qu'on n'a pas l'habitude, exactement.
Pas votre génération.
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ มี
Ah, le soleil, le soleil.
เอฟซี ถามมานะคะว่าอยากให้พี่ไหมทำ คิว แอนด์ เอ นะคะ ถามความรู้สึกสามีปู่ย่าและลูกสาวว่ารู้สึกยังไงหนึ่งรู้สึกยังไงกับการที่พี่ไหมถ่ายคลิปทำช่องตอนแรกนะคะ เดี๋ยวให้ไอ้บุญเถิงตอบเลยค่ะ
En plus, les gens sont vraiment très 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 gentils. Ce sont les Thaïlandais, moi j'ai toujours, toujours aimé le pays. On est vraiment contents. En plus, ça fait de très bons souvenirs parce qu'on est en famille, on se réunit, on fait, on fait des choses euh, qui vont nous laisser de très bons, qui vont nous laisser de très bons souvenirs par la suite, quoi.
ข้อสองนะคะ ปู่ย่าต่างชาติทำไมชอบออกกล้อง ปกติต่างชาติเขินอายไม่ชอบให้ถ่ายวิดีโอนะคะ ซึ่งคุณย่าก็ตอบในตอนนี้เลยค่ะ
Tous ensemble, on est bien ensemble, on rit bien, on mange bien, on s'amuse, on fait des jeux. Après, on va se promener dehors. Après, on revient boire le café. On est très bien ensemble.
ครอบครัวเราก็จะประมาณว่า ชอบเล่นด้วยกันอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะอย่างยายไหมก็ไม่รู้สึกเขินอายปู่กับย่า ปู่ย่าก็ไม่รู้สึกเขินอายยายไหม คือเราอยู่กันเป็นแบบพ่อแม่พี่น้องกันเลยนะคะ เป็นแบบเพื่อนกันเลยนะคะ พี่น้องคะเอ่อข้อสี่ปู่ย่าเปิดดูคลิปตัวเองบ้างไหม ปู่ย่าเปิดดูคลิปตัวเองไม่เป็นค่ะพี่น้องคะส่วนมากไอ้บุญเถิงกับยายไหมจะเปิดวิดีโอให้ดูนะคะ แกก็จะดูแล้วก็ยิ้มไปด้วยประมาณนี้นะคะ ส่วนข้อห้า พี่ไหมทำไมไม่ซื้อโทรศัพท์ดีๆ ถ่ายรูปให้ ปู่ย่าไว้ถ่ายรูปอาหารไลน์ส่งให้กันและกันได้ แกคงไม่เหงาและสนุกไปด้วย ปู่กับย่านี้ชอบโทรศัพท์แบบรุ่นเก่าๆนะคะ คือของคุณย่าก็จะใช้รุ่นเก่าอย่างที่คุณย่าโชว์เมื่อกี้นะคะ ส่วนของคุณปู่ก็จะใช้ประมาณรุ่นแบบของยายไหมนี่ค่ะ เขาเรียกอะไรนะคะสมาร์ทโฟนเหรอคะ แต่ว่าคุณปู่ก็ใช้ไม่ค่อยเป็นค่ะ ท่านก็อายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้ว ส่วนย่าก็ประมาณ แปดสิบสี่ ปีค่ะ ก็จะไม่ค่อยเล่นอะไรหรอกค่ะ ส่วนมากปู่กับย่าจะชอบดูโทรทัศน์นะคะ แล้วก็ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ประมาณนี้ค่ะ ก็สิ่งหนึ่งที่ปู่กับย่าชอบก็คือการดูม้าแข่งค่ะพี่น้องคะช่วงเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามจะมีม้าแข่งค่ะ นี่แหละค่ะสิ่งที่ปู่ย่าชอบมากๆค่ะ หวังว่าจะได้อ่านนะคะ ดูจากอเมริกาค่ะ ดูทุกวันเลย อยากรู้ความรู้สึกทุกคนค่ะ ค่ะยายไหมก็มาตอบให้แล้วนะคะสำหรับก็ประมาณนี้แหละค่ะ ครอบครัวเราก็ สนุกสนานเฮฮาขำๆกันไปนะคะ เป็นคนชอบชอบคุยชอบเล่นด้วยกัน เวลาอยู่ด้วยกันก็จะมีความสุขมากๆเลยค่ะ
On ne fera
La conne, la conne.
ก่อน
À bientôt. Merci beaucoup.
Allez, au revoir, hein, parce que. <laughs>